การที่เราไปแล้วช่วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเรานะทุกคน สอนรับของฟรีแบบไม่ใช่ limited ซึ่งมันจะเป็นของฟรีชิ้นนี้เลยนะทุกคน ซึ่งมันจะเป็นสุนัขนะทุกคน โอเค ก่อนแรกเลยให้ทุกคนทำการเข้าเว็บที่เราเนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ กดตรงนี้ หลังจากนั้นให้ทุกคนทำการใส่วันเกิดของทุกคนไปยกตัวอย่างเช่น ถ้าทุกคนเนี่ยเกิดวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันสิบสอง ให้ทุกคนเนี่ยใส่แบบนี้ได้เลย ถ้าทุกคนเนี่ยเกิดวันที่หนึ่งถึงเก้าเติมศูนย์ไปข้างหน้าเดือนก็เหมือนกันเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยเกิดเดือนหนึ่งถึงเก้าเนี่ยเติมศูนย์ไปข้างหน้าเหมือนกันเลยนะ ซึ่งเนี่ยก็จะใส่วัน เกิดของเรานะนี่เลย แล้วถ้าทุกคนเนี่ยใส่เสร็จให้ทุกคนทำการกดตรงนี้ได้เลย และหลังจากนั้นให้ทุกคนทำการใส่ username ของทุกคน ซึ่ง username เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยใส่ username เสร็จเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการมาตรงนี้เลยนะทุกคนมาด้วยตรงนี้นะทุกคน ซึ่งอันนี้เขาเนี่ยจะชวนเราเนี่ยไปงาน อันนึงนะทุกคน ซึ่งคอนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่พฤษภานะทุกคน ซึ่งทุกคนอาจจะไปหรือไม่ไปก็ได้แต่เราขอไม่ไปด้วยกัน พอทุกคนเนี่ยเลือกเสร็จเนี่ยให้ทุกคนทำการมากดตรงนี้หลังจากนั้นให้ทุกคนทำการรอเอ่อจนกว่าไอเทมมันจะเข้าทุกคนนะ ซึ่งมันใช้เวลาประมาณสิบวันได้เลยนะทุกคน โอเคก็สิก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะทุกคน ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลย หรือใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดก็สามารถกดตรง ซี ซี หรือ ซี สองตัวได้เลยนะทุกคน เพื่อเปิดซ้ำทุกคนบ๊ายบาย